เชิญตรงกลางเลย
โอ้โห
สองหนุ่มหล่อของเรา
พลังงานเหลือล้นจริงๆนะทั้งคู่นี้
เนาะ
โอ้โห เมื่อกี้น่าจะเหลือมากนะ แต่ว่าท่านี้นี่แรงจริง
โอ้
เดี๋ยวก่อนนะถ้าเมื่อกี้ได้ทำใหม่แบบไม่มีเพลงแบบช้าๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงท่าน
โอ้โห
เอาช้าๆนะฮะ
ต้องพี่ฮั่นเลยครับ
อ่าเอาแบบ
เออ
เขาเรียกว่าน้อยๆแต่เน้น
น้อยน้อยน้อย
น้อยๆเน้นๆ
อ่า
ๆ โอเคครับ
จริงๆเมื่อกี้อยากให้กล้องจับข้างล่างมากกว่านะฮะ มีคนหนึ่งทำอย่างนี้ฮะ โอ้โห
ตกใจฮะ
เรียกว่าเน้นจริงๆ พลังงาน
นึกว่ากระลอกหลุดเข้าไปในกางเกงเมื่อกี้นี้
บ้า ไม่ขนาดนั้นนะ
เอาละครับ ต้องขอบอกว่า เอ ไอ เอส Bangkok Countdown สองพันสิบหก ในคืนนี้เนี่ยสองหนุ่มเนี่ยสร้างความประทับใจและก็ความมันให้
อืม
มาก ๆ จริงไหม เออสาวๆสาวๆบางคนนี่เห็นคู่นี้เต้นแล้วอย่างเงี้ย
สุดยอดจริงๆโอ้ยโอ้ยอะไรฮะเออ
น้ำลายไหลน้ำลายไหลน้ำลายไหลตลอดเวลา
โห
โน่อะไรจะ enjoy ขนาดนั้น เดี๋ยวจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยทั้งคู่เนี่ยไม่ได้แค่มาร้องอย่างเดียว
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่จะมาเป็นครูช่วยกันสอนเต้นอะไรหน่อยใช่ไหม
เออ
ยินดีเลยฮะ
อ่า
ครับผม
อ่า
ทุกปีเนี่ยเราจะมีการเคาน์ดาวน์แล้วเราจะมีท่าซึ่งปีนี้นะคะเราจะเอาท่าลิงมาประยุกต์
ครับ
ลิงปกติก็จะตีมืออย่างนี้อยู่ในป่าไง
อ่า
แต่ลิงของเราเป็นลิงจำจำล้ำจริงๆก็จะมีท่านิดหนึ่งเป็นอย่างนี้
อ่า ครับ นี่ มันตี
นี่นะ
หนึ่ง
ลิงตีฉาบอะ
หนึ่งสองสาม นี่
อ่า
อ่า
หนึ่งสองสามเฮ้อ่า
มีคนช่วยสอนไหม
โอเคครับ
คืออย่างนี้ต้องบอกก่อนว่าตอนเที่ยงคืนก่อนเที่ยงคืนที่เขาดาวเนี่ยเราจะทำท่านี้ไปด้วยกัน
เออ ค่ะ
โอ้
ดังนั้นไม่อยากให้ทุกคนงงนะครับ
อ่
ครับ
อยากให้ทุกคนนั้นได้เตรียมได้ซ้อมเดี๋ยวเราจะมีวิดีโอด้วย
า อ่า
ครับผม
และให้ทั้งคู่ทำไปกับเราดีไหม
ค่ะ
ยินดีเลยครับ
ลูกเกด
อ่าไปดูกันเลยค่ะ
อ่า ดูนิดนึงดูนิดนึง
เปิดเปิดเปิด
อ่าน้องอุ่นใจว่ามา อ้าอ้าอ้าโอ้ one two three
ทำด้วยกันข้างล่างไปหนึ่งสองสามเฮ้ เฮ้ เฮ้ ด้านนู้น
ด้านนู้นด้วยด้านนู้นด้วย
เฮ้ เฮ้ โอ้โห
นี่
เดี๋ยวก่อนนะทำไมข้างล่างไม่ทำกันเลยอ่ะ
อะไร มัวแต่ตะลึง
บนแต่ตะลึงว่าท่าอะไรนะฮะ
ถือถือถือว่าเขารู้ท่าเต้นแล้วตอนนี้
อ่า
ครับ
ครับผม
รู้หรือยังรู้หรือยัง
รู้แล้วนะฮะ
โอเคแล้ว
รู้หรือยังคราวนี้ขออีกรอบหนึ่ง
อ่ะ
เออ
อ่า
แต่ต้องทำพร้อมกันนะครับเขาจ้างเราประมาณล้านเมื่อกี้เราให้สักร้อยล้านนะฮะแต่ถ้าคุณมาฟรีให้เราสักบาทหนึ่งก็ยังดีโอเคไหม
โอเค
เออ
ด้านนู้นนะนะ
โอเคไหม โอเคไหมพร้อมไหมเอ่ย
มา
อ่า
พร้อมไหม
มา
มาเต้นลิงจำจำล้ำจริงๆพร้อมแล้วเตรียมตัวมา
ยกมือสูงๆนะฮะทุกคนมา
แบบนี้เลย เยี่ยมมาก
เมื่อกี้สุดยอดจริง
อ่ะสุดท้าย
สุดยอด
พี่วูดดี้เดี๋ยวให้สองหนุ่มเขาอวยพรปีใหม่นิดนึงดีกว่าเนาะอ่าเชิญเลยค่ะ
อ่า มา
ครับผมก็ขอให้ทุกคนนะฮะมีความสุขมากๆนะครับผมในปีใหม่ก็ขอให้พบเจอแต่เรื่องดีๆนะครับผมไม่ว่าคิดจะทำอะไรก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จตลอดปีตลอดไปครับ
เย
ครับผม้พี่ฮั่นได้อวยพรไปแล้วนะฮะต้องบอกเลยทุกคนมาวันนี้นะครับพวกเราก็มีความสุขมากเช่นกันนะครับก็ขอบคุณทุกๆคนนะที่นี่นะฮะอยากให้มีความสุขแล้วก็เขาดาวด้วยกันที่นี่ปีหน้ามีความสุขมากๆครับผม
เอาละค่ะขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับทั้งสองท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีคร
ครับ
ับ
ฮั่นและกั้งของเรานะ คะ
Happy New Year Happy New Year เอาล่ะ หมดไปแล้วสองหนุ่ม ตอนนี้เราจะไปต่อกันดีกว่า
อีก